ขอบใจทุกฐานที่เขามาหาฟังซ่องธรรมะเตือนใจสำหรับคลิปนี้จมะมาว่าถึงอุปนิสัยและดวงสตาของคนที่เกิดปีทอ้อในปีพศ2567คนเกิดปีถ้อสัญญลักษณ์แม่นกระต่ายศาสตร์ภูมิหลังเป็นมน,นุษย์ผู้ญิงผาดไม่หิ่งขวัญโซกลาบอยู่ที่ต้นผ้าหรือต้นงิว้ว สระตายคือสัตว์ที่อ่อนโยนน่าทนุถนอมที่สุดในบรรดา12หนักสัตว์นอกจากนั้นยังเป็นคนที่เ้าใจกันว่าสระตายคือสัญลักษณ์ของความเมตตาการุณาอ่อนหวานน่าหักและเป็นที่หักของผู้อื่นบ่มีภัยปฏิเสธูุที่เกิดปีเถาเนื่องจากเชาวปีเถาะนั้นเป็นเพื่อนที่ดีและหูจักวันตัว บ้านเฮือนของชาวกระต่ายหมักจะสวยงามอยู่เสมอคนเกิดปีถอมีสือเสียงด้านความเป็นศิลปินและมีหลดสนิยมที่ดีจึงหมกผูกว่าชาวกระต่ายหมักแต่งตัวดีอยู่เสมอและเสื้อผ้าก็สวยงามและราคาแพงั้างนั้น ถึงแม่จะเป็นที่หักของเพื่อนฝูงและครอบครัวแต่เศร้ากระต่ายก็ยังคงเป็นคนมองโลกในแง่ห่ายอยู่ดีนอกนั้นก็ยังหัวบบราณและหูซึ้โบปลอดภัยได้ง่ายจึงเหตุห้เป็นคนบหมักการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากกู่เกิดปีเถาะเป็นคนสุข,ขุมจึงเป็นการยากที่จะปลุกอารมณ์กระต่ายบว,านนไไว่าในแง่ใดก็ตาม อกระตาตบอบหมักการโต้เถียงและหักซีบิดท,ที่เงียบสงบนอกนั้นยังเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวและขี่สงสารถ้ทาทานเพลเหล่าปัญหาส่วนตัวให้ฟังสาวก,กระต่ายโกหมักจะอินไปกับเจ้าและห้องหาได้ง่ายๆดังนั้นหากเจ้ามีอาชีพการขาย อย่าลืมที่จะแบบไปถักทายเร้ากระตายเพราะเขาจะต้ององอมซื่อสินค้าของเจ้าแน่นอนพอบอกแล้วว่าคนเกิดปีนี้เป็นคนที่ขี่สงสารคนได้ไง่ายเร้ากระตายมักจะเปรียบเทียบขอดีและขอเสียอย่างละเอียดก่อนถึงจะตัดสินใจลงมือะทำอย่างลงไปทุกข้าง และนี่ก็คือเคล็ดลับที่เห็ุให้คนเกิดปีถอประสบความสาเร็จในหนาทีการงานและถ้าหากเศร้ากระต่ายต้องการมีชีวิตท,ที่มีความสุขตามอัตภาพก็อย่าลืมิ่มความหัวโบหานลงไปแล้วเพิ่มความแข็งกร้าวลงไปจะเหตุให้ชีวิตลาบลื่นในเรื่องความสัมพันธ์ ผู้เกิดปีทอเป็นคู่หากที่ดีห้ายทางโรแมนติกหน้าหากและสื่อสารจึงมีคนมาแวะวเวียนขายขนมจีบอย่างสม่ำเสมอผู้ชายที่เกิดปีทอนั่นอาจจะสั่งเลือกและโบแมนคนที่แฟมิลี่นะท่านผู้เกิดปีทอ้อคนเกิดปีนี้ ผ่านว่าเจนจ้าโลเละบกค่อยนิสาละมากว่าลินดิน,ล,นลายกว่าจริงพอถึงข่าวจริงก็บก่มีภัยเสือเกิดทีนี่หมักไปตั้งทินฐานอยู่ที่อื่นจะมีหยดถาบรรดาสาเมื่อ,อย่างขาไว้กลางคนนิสัยจากไวเด็กจะเปลี่ยนไป การเว้าจาพาทีจะมีหลักเกณฑ์มีเหตุมีผลแต่หมักไงไฟสูงให้ไวห,หายไวมีใจฝักใฝ่ไปทางการ,รมะลมคบหาสมาคมกับต่างเพศเอาง่ายงานการทำงานเฮียบห้อยดีคำบ้าของตนหมักนำศัตรูมาหายตนบางครั้ง เกิดเป็นโทษสางศัตรูหาตนเอง่หมักเอาใจคนอื่นเท่าใดน,นักสภาพทางส่วนตัวหมกวักแสวงหาผลประโยชน์ตอบแทนในการทำงานบางอย่างที่บกคอยสุจริตผักไ่ในทางศีลธรรมหน่อยหลายสภาพทางครอบครัวเป็นทรายหมักขิดนอกใจเมียมากสู่หลายเมีย ได้เสียกับลูกเขาเมียเขาได้ง่ายจะหาความสุขจากครอบครัวได้ยากเป็นยิงฐทานว่าจะเป็นแห่สีเฮือนหักสวยหักง,งามหมักแต่งตัวหักง,งานบ้านการเฮือนดีปีเถาะถาดหม่ทานว่าเขาสังคมสมาคมหากตัดมาณะสิทธิลงจะดีหลาย เพิงจะคิดว่าตนเองสลาดแต่ยังถือคนอื่นหลอกลวงได้ง่ายหากโบกได้หบการศึกษาทอประมาณแล้วหมักจะเอาตัวบลอดดีที่มีความผิดลิเริ่มมีหัวทันสมัยแต่หมักตามใจคนอื่นในทางทีพีถ้าเอาใจตนเองบางคราวจะมีทางก้าวหน้าดีหลาย ่านผู้เกิดปีถอสิริตกทีบาไส้ของหระพมพระผุดเป็นปาก่านว่าเจรจาพาทีเป็นเหลืองที่ต้องใจของคนถั่วไปแต่เป็นการกล่าวประจบสอพ่อหนกตัวเองหลายกว่าเป็นขาราชการหมักฟ่องมิดสหายต่อหนาเจ้านายเสียคนบอมีคนอยากปกนำพราซุขเป็นใจ ผ่านว่ามีใจหมักง่ายหมักมากในอารมณ์กล้าหารพอเพศตรงกันข้ามห้กำลังใจหมักห่วงหายไวหายไวขาจันเป็นทีหนังผ่านว่าหมักใจมกหมุนในกา้ามาลำบ่ออิ่มในกา้ามาลำหมักพิษลูกเมียเขาเป็นยิงหมัก ให้ทาเพศตรงกันขามแต่จะหมักระงับอารมณ์ได้ว่องไวทำกิจการใดๆหมักมีคนมาสวยเหลือพระฮัตและเสาเป็นมือผ่านว่าคูนั่นหมักจะทำงานเหียบห้อยหักสวยหักง,งามมีแผนงานจเจ้าระเบียบเป็นยิงจะมีสเสน่ห์พอพีมือการปรุงอาหาร อาทิตย์กับอังคารเป็นเท่าผ่านกก่าวว่าหมักท่องเที่ยวสัญจรจแสวงหาความหูประสบการณ์จะมีการเดินทางไกลหลายทั้งในชีวิตผ่านผูเกิดปีท้อถ้าเกิดกลางเวรเหม็นจะดีถ้าเกิดกลางคืนบ่ค่อยดีจะมีความหากักผูกหักหลายและหมักจะประพฤตินตนผิดประเพณีบ่เลือกเนี่ยเขาผัวเขาด้วย ดวงสตาของคนเกิดปีท้อตามเดือนเกิดสำหรับคนที่เกิดเดือนหาหกเจ็ดได้แก่กระต่ายหมอถาดไฟตาเหงฐานกล่าวว่าเป็นคนมีบุญวาสนาทำหลักสการจะได้เป็นขุนนางทำไหานาหัวสวนจะมีผลผลิตไหกำไรงอกงามค้าขายล่ำรวยเป็นเศรษฐีเป็นทายหมักเจ้าสู้ เป็นยิงจะได้เป็นคุณหญิงคุณนายคนที่เกิดเดือนแปดเก้ิได้เก่กระต่ายแสนหกถาดไม่เก่นจันหอมผ่านกาวาคูนั่นทำราชการจะได้เลือตนตำแหน่งอย่างวงไว้มีสื่อเสียงมีสติปัญญาไว้ถิบเอาตัวรอดมีปฏิพานแก้ไขปัญหาได้แบบยอดเยี่ยม ทำให้หนาหัวสวนบกหอยได้ดีผ้าคายเหม็นพ่อประมาณคนที่เกิดเดือนสิบเอด็ดสิบสองเดือนหนึ่งได้แก่กระต่ายเตี้ยธาดุไม่จันแดงผ่านว่าหมักยากจนเข็นใจเหมือเข้าวยังน้อยลำบากต้องผึ่งตนเองคิดขอความสุดเดชจากแยางหมิดบด่ไดดเลย มีแต่เขาจะมาเบียดเบียนต้นฝ่ายเดียวเห็นราชการเห็นแหงนาหัวสวนพอมีกินโบเหลือเกตแต่จะสบายเหมือนยามเกเถาท่านที่เกิดเดือนสองสามสี่ได้เก่กระต่ายในดวงมิจันทาดไม้จอมเขาท่านกาวาผู้นั่นจะมีความคิดดีเริ่มดี ทำราชการจะได้เป็นคุณนางมีหยดถาบรรดาศัก์สูงทำให้หนาหัวสวนข้าขายดีมีลูกค้าหลายถ้าเป็นยญิงจะเป็นคุณหญิงคุณนายเดินทางไกลจะพบโศกลาบมีสับฉินเงินทองไหลมาทำนายตามลักษณะวันเกิดของปีถอสสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เมรนกระต่ายสาธารณะไฟไหมหมักประสบความเดือดห้อนโบสูดีวันจันทร์กระต่ายเทวดาเลี้ยง่านว่าจะมีคนอุปธรรมดีไหนอังคารกระต่ายสาธารณะหมักเป็นคนเจ้าสำราญลาคะหลายโบสูดี วันผุดกระต่ายขาฮักหมักประสบความลำบากในการเลี่ยงซีบบก่อยดีวันพาฮัดกระต่ายสันดอนหมักเป็นอิสระในการเลี่ยงซีบดีหลายวันซุกกระต่ายพญายเลี่ยงจะมีขาไถ่บริวารสุขสบายดีหลาย วันเสาร์กระต่ายมีบริวารหลายหมักเป็นคนใจกว้างหวางดีหลายสุดท้ายน,นี้ฝากทุกฐานที่เขาามาฟังสวยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเปิดดวงสตาของฐาน